ประเภทของข้อมูล
ข้อมูลคืออะไรคะ
ข้อมูลคือข้อเท็จจริงที่เกี่ยวข้องกับสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น คน สัตว์ สิ่งของ หรือเหตุการณ์ต่างๆ
รวบรวมข้อมูลได้อย่างไรคะ
การรวบรวมข้อมูลสามารถรวบรวมได้ด้วยวิธีการต่างๆ เช่น การสังเกต การจดบันทึก การสัมภาษณ์ การสอบถาม
ตัวอย่างข้อมูลมีอะไรบ้างคะ
ตัวอย่างข้อมูล เช่น ราคาสินค้า รสชาติอาหาร ชื่อสกุลของนักเรียน
ข้อมูลมีกี่ประเภทคะ
ประเภทของข้อมูล ข้อมูลที่อยู่รอบตัวเรา สามารถแบ่งเป็น ห้า ประเภทได้ดังนี้ หนึ่ง ข้อมูลตัวอักขระ เป็นข้อมูลที่ประกอบไปด้วยตัวอักษร ทั้งภาษาไทยหรือภาษาต่างประเทศ เช่น ชื่อ นามสกุล ประวัติโรงเรียน หรือข้อความที่เป็นตัวเลขที่ไม่สามารถนำไปใช้ในการคำนวณ เช่น ป้ายทะเบียนรถ บ้านเลขที่ สอง ข้อมูลภาพ เป็นข้อมูลที่มีลักษณะเป็นภาพในรูปแบบต่างๆ ที่เรามองเห็น ซึ่งอาจจะเป็นภาพนิ่ง เช่นภาพวาด ภาพถ่าย หรือภาพเคลื่อนไหว เช่น ภาพจากโทรทัศน์ ภาพจากวีดิทัศน์ สาม ข้อมูลตัวเลข เป็นข้อมูลที่ประกอบด้วยตัวเลข ศูนย์ถึงเก้า ที่เราสามารถนำมาใช้ในการคำนวณ หรือประมวลผลได้ เช่น ราคาสินค้า จำนวนเงิน สี่ ข้อมูลเสียง เป็นข้อมูลที่เกิดจากการได้ยิน เช่น เสียงคนพูด เสียงสัตว์ร้อง ห้า ข้อมูลอื่นๆ เป็นข้อมูลที่นอกเหนือจากข้อมูลทั้งสี่ประเภทที่กล่าวมาข้างต้น เช่น ข้อมูลกลิ่น ข้อมูลรสชาติ ข้อมูลเกี่ยวกับอุณหภูมิ